สวัสดีครับนักเรียนเนาะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบไปเอาไวเลยเนาะจะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี้ยครูอัดคลิปไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่าเสียงมันไม่เข้าครูเลยต้องอัดรอบ2นะครับคลิปนี้เนี่ยไปถึงนักเรียนก็อาจจะช้าหน่อยนะลูกเนาะอ่ะทีนี้เนี่ยเรามาเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเพื่อการเขียนนะครับนักเรียนจะเห็นว่าที่ครูเขียนทิ้งไว้แล้วเนาะครูจะไม่ได้เขียนอีกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้านะครับตอนนี้นักเรียนกำลังรอเรียนอยู่เนาะเรามาเจอกันในรายวิชาไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเพื่อการเขียนนะครับเราจะเจอกันวันไหนบ้างเราจะเจอกันในวันจันทร์พุธศุกร์นะครับส่วนวิชายุทธศาสตร์เนี่ยเราจะเจอกันวันอังคารกับพุธนักเรียนห้อง 4/3 เนี่ยจะเจอครูวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับเราจะเจอกันวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับไวยากรณ์จะเจอกันจันทร์พุธศุกร์เราจะเรียน3คาบต่อสัปดาห์นะครับโดยที่มันจะเป็นจำนวนทั้งหมด 1.5 หน่วยกิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเจอกันจันทร์ถึงศุกร์เลยคะแนนเก็บเราก็จะเป็นคะแนนเก็บที่เป็น 80-20 นะครับคะแนนเก็บ 80-20 เนาะเอาเรามาลองดูกันเลย คะแนนเก็บในส่วนต่างๆเนี่ยเราจะแบ่งเป็นคะแนนเก็บก่อนกลางภาค 30 คะแนนกลางภาค 20 คะแนนหลังกลางภาค 30 คะแนนแล้วก็ปลายภาค 20 คะแนนรวมกันแล้วนะครับจะเป็น 100 คะแนนเนาะโดยที่มันจะมีงานอะไรบ้างงานที่มีเนี่ยครูจะให้ทำเป็นโปรเจกต์เป็นโปสการ์ดก็จะมีคะแนนให้ 10 คะแนนมีคะแนนชีตแบบฝึกหัด คะแนนชีตแบบฝึกหัดต่างๆก็จะเป็น 10 แล้วก็จะเป็นกิจกรรมคริสต์มาส activity ที่ให้นักเรียนเลือกทำนะครับนักเรียนทุกคนต้องเลือกทำกิจกรรมคริสต์มาสนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Singing Quiz Reporter ได้ไป 10 คะแนน แล้วก็เป็นคะแนนสอบกลางภาคได้ไป 20 คะแนนนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของหลังกลางภาค 30 คะแนนจะมี Cornell Note ก็จะแบ่ง ออกเป็นเหมือนเดิมให้เลขที่คู่เลขที่คี่ทำนะครับเนาะต่างๆ ก็คือ เลขที่คู่เลขที่คี่ทำนะครับสลับกันแล้วก็เป็นแบบฝึกใบงานต่างๆก็จะเป็นในอีก10คะแนนแล้วก็เป็นคะแนนเข้าเรียนเข้าชั้นเรียนการมีส่วนร่วม10คะแนนรวมแล้วเป็น20คะแนนก็รวมไปแล้วเป็น100คะแนนนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดต่างๆว่าเป็นยังไงรายละเอียดการวัดประเมินผลอันนี้เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเนาะแต่ว่าเสียงมันไม่เข้าเนาะก็จะมีในเรื่องของ topic มี topic อะไรบ้างมี content มีเป็นงานมีเป็นวันส่งสกอร์ต่างๆ เรื่องที่เราเรียนเนี่ย เราก็จะเรียนในเรื่องของ preposition conjunctions นะครับ เป็น noun clause adjective clause if clause wish และก็ writing postcard writing postcard ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนอีเมล การเขียนโปสการ์ดนะครับ ซึ่งกำหนดส่งเนี่ยก็จะกำหนดส่งตามนี้เลยกำหนดส่งในช่วงในเดือนพฤศจิกาธันวาต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมคริสต์มาส Activity นะครับ อย่างที่ครูบอกว่าให้นักเรียนเข้าร่วม 3 กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็น Singing ไม่ว่าจะเป็น Quiz ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็โปรเจกต์โปสการ์ดเนี่ยอาจจะให้เขียนเป็นโปสการ์ดที่ว่าเป็นในช่วงของคริสต์มาสหรือเป็น Happy New Year ก็ได้นะครับ สอบกลางภาคเราจะสอบอยู่ที่ 20-24 ธันวาคมนะครับ แต่วิชาครูเนี่ยครู plan ไว้แล้วว่าเราจะต้องสอบวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคมนะครับ งานทุกอย่างเลยที่มีอยู่นะครับ จะกำหนดส่งทั้งหมดเลยจะไม่เกิน 17 ธันวาคมนะครับ นักเรียนจะดูว่าถ้านักเรียนตั้งใจทำงานจริงๆเนี่ยจากเทอมที่แล้วเนี่ยถ้านักเรียนตั้งใจทำงานจริงๆเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าคะแนนนักเรียนเนี่ยคนที่ส่งงานครบ คะแนนนักเรียนจะดีนะครับ บางคนเนี่ยคะแนนก้าวข้ามไปถึงอยู่ที่ 90 คะแนน 95 คะแนนก็มีนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนส่งงานดีส่งงานครบตามกำหนดต่างๆ นักเรียนก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ และเทอมนี้ครูก็พยายามปรับลดงานลงนะครับ เนื่องจากว่ามีนักเรียนเนี่ยบอกว่าเอองานเยอะอะไรเงี้ยครูก็พยายามปรับลดงานลงเพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่เครียดเกินไปนะครับ แต่ว่าปรับลดอยู่ในส่วนของความที่มันเหมาะสมนะครับ ก็คือถ้านักเรียนส่งงานเนี่ยนักเรียนได้ไปแล้วเนาะส่งชีต5 5 แล้วก็ได้กิจกรรมคริสต์มาส10 แล้วก็โปสการ์ด10 ก็ได้ไปแล้วเนาะ30 แล้วก็เป็นสอบ midterm นะครับอีก 20 คะแนน ต่อมาในครึ่งหลังนะครับ ก็จะเป็นในเรียนในเรื่องของ question tag punctuations redundancies word choice แล้วก็เป็น error identification แล้วครูก็อาจจะมีในเรื่องเสริมขึ้นมาอีกเล็กน้อยก็ได้ในเรื่องเสริมของในเรื่องของ error นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ structure เป็นในเรื่องของ grammar ก็เป็น 5 คะแนน 5 คะแนน แล้วก็ student book พวกชีตพวกคะแนนเข้าเรียนต่างๆ เนาะ ตรงนี้จะเป็น 10 แล้วก็เป็น Cornell Note ที่ว่าแบ่งเป็นเลขที่ คี่กับเลขที่คู่ซึ่งนักเรียนเคยทำอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งมาเหมือนเดิมก็เป็น 10 คะแนน ทั้งหมดนี้เนี่ยรวมกันแล้วก็จะเป็น 100 คะแนนเนาะอันนี้เขาบอกว่าทำไมลูก The schedule is subject to change as appropriate ก็คือว่าตารางเนี่ยสามารถเปลี่ยนกำหนดหรือเปลี่ยนเนื้อหาในการเวทคะแนนเนี่ยได้ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์เนาะครูก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่ามันเวทแล้วมันเก็บแล้วมันเหมาะสมไหมอะไรไหมกับสำหรับคะแนนเนาะงานสำหรับเทอมนี้ครูดูแล้วก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ว่า Cornell Note เนี่ยนักเรียนต้องส่ง ถ้านักเรียนไม่ส่ง Cornell Note เนี่ยงานคะแนนนักเรียนก็จะหายไปเยอะ โอกาสที่ทำให้นักเรียนตกหรือติดรอติดศูนย์เนี่ยก็จะมีเยอะ ถ้าไม่ส่งโปสการ์ด ถ้าไม่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ คะแนนก็จะหายไปเยอะมากเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็รายละเอียดคร่าวๆสำหรับวันนี้เป็นไวยากรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ โอเค สวัสดีครับนัก